ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศคนปัจจุบันค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูได้รับความไม่เป็นธรรมพวกหนูทนมาตลอด2 ปี เราทนกันมาตลอด ตอนนี้ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะฟังเด็กๆบ้าง เราเป็นคนจ่ายค่าเทอม เรามาร้องขอความเป็นธรรมและขอคำตอบจากผู้ใหญ่วันนี้หนูไม่ได้มาปักปำใครแต่หนู มาเพื่อพูดแล้วก็เล่าสิ่งที่หนูเจอในโรงเรียน โรงเรียนที่ควรจะเป็นที่ที่ ปลอดภัยสำหรับนักเรียนควรจะเป็นที่ที่นักเรียนได้พัฒนาตัวเองควรจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้มาเรียนรู้ได้มาอยู่กับเพื่อนๆแต่วันนี้มันพังทลายลงเพราะมีผู้บริหารที่ไม่บริหาร วันนี้ที่พวกหนูมาเราไม่ได้มาประท้วงแต่เรามาขอ คำตอบจากผู้ใหญ่แล้วก็ขอให้ผู้ใหญ่เข้ามาจัดการในเรื่องนี้หนูเชื่อค่ะว่าบุคคลที่มีความสามารถมีอยู่เยอะแยะนักเรียนโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศเป็นนักเรียนที่มีความสามารถพวกเรารักกันค่ะพวกเราสามัคคีวันนี้พวกเราไม่ได้มาก่อการร้าย ไม่ได้มาทำเรื่องร้ายแรงแต่พวกเรา มาเพื่อร้องขอให้ตรวจสอบตอนนี้ทุกคนโดนกดดันค่ะ โดนละเมิดสิทธิ โดน ไม่สนับสนุนในเรื่องการเรียน สิ่งที่พวกเราเจอมาค่ะ ผู้ใหญ่อาจจะยังไม่เห็นแต่ขอร้องเข้ามาดูโรงเรียนหนูหน่อย พวกหนูทนกันมานานแล้ว เราอยู่โรงเรียนนี้เรารักโรงเรียนนี้ค่ะ เลือด ขาวกรมท่า มันอยู่ในเส้นเลือดพวกเราเราไม่สามารถทนดูโรงเรียนของหนูล่มสลายได้ ความจริงนักเรียนทั่วโรงเรียนเห็นด้วยกับเรา แต่ทุกคนกลัวเพราะเขาขู่พวกเรามา แต่หนูรู้สึกว่าถ้าหนูไม่ทำอะไรในวันนี้เราไม่ไหวแล้วอะค่ะอนาคตของชาติอนาคตของจังหวัด มันจะพังทลายลงเพราะคนคนเดียวไม่ได้ เราจึงมาขอความเป็นธรรม ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยตรวจสอบ ตอนนี้พวกหนูหมดหวังแล้วค่ะ เพราะคนอื่นเราทำเรื่องกันมานานหลายปีไม่ใช่แค่หนูคนเดียวเพื่อนๆเราร่วมกันทำแต่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เราทนมาตลอดค่ะจนตอนนี้เราไม่อยากจะทนแล้วจึงขอ ให้ผู้ใหญ่มาให้คำตอบด้วยตอนนี้พวกเราโดนละเมิดสิทธิกันมากนะคะเดินดูทั่วโรงเรียนบังคับขู่เข็น บังคับให้ไหว้ทั้งนั้นที่การไหว้เราควรจะมา เราควรจะไหว้จากความเต็มใจ ไม่ใช่บังคับให้ใครไหว้ ถ้าผู้ใหญ่ ยังไม่เข้าใจก็ขอให้มาตรวจดูโรงเรียนหนูหน่อยสาธารณูปโภคความสะอาดความสกปรกหรือแม้แต่อะไรก็แล้วแต่เข้ามาช่วยดูก่อนเถอะค่ะ พวกหนูซึ่งเป็นเจ้าของโรงเรียนเราจ่ายค่าเทอม เราทำทุกอย่างเพื่อโรงเรียนมาตลอด เราเป็นนักเรียนที่น่ารักมาตลอดเราไม่เคยที่จะก้าวร้าวใส่คุณครูเลยวันนี้หนูก็ไม่ได้มาแบบก้าวร้าวแต่วันนี้หนูมาร้องขอหนูพนมมือไหว้ค่ะ หนูไหว้ เพราะหนูเชื่อว่าผู้ใหญ่จะช่วยหนูได้ถึงแม้ว่าความหวังมันจะมากจะน้อยจะริบหรี่แต่หนูก็ต้องทำเพื่อโรงเรียนของหนู
ทำอะไรครับ
วันนี้จะมาขอความเป็นธรรมให้นักเรียนโรงเรียนของเรานะคะเพราะว่าผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันนะคะเข้ามาหลายปีแต่ไม่บริหาร
จากโรงเรียนอะไรครับเนี่ย
จากโรงเรียนเบญจมาเทพอุทิศจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อ๋อครับครับอ่า
นักเรียนทุกคนมาเพราะอยากให้ผู้ใหญ่มาตรวจสอบแล้วก็อยากให้พักราชการของผู้อำนวยการคนนี้ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าพวกหนูทนกันมาหลายปีกิจกรรมก็โดนลดทอนลงไปทุกคนโดนกดดันหมดนะคะแต่หนูเชื่อนะคะว่า อะไรที่เขาทำอะค่ะคือมันส่งมาปากต่อปากจนทุกคนมีความรู้สึกว่าทุกคนไม่อยากจะทนกันอีกต่อไปแล้วมันไม่ใช่แค่ปากต่อปากค่ะแต่ทุกคนในนี้โดนกดดันกันหมดทุกคนเราจึงเห็นด้วยแล้วเราจึงมาวันนี้หนูไม่ได้มาทำเรื่องร้ายนะคะหนูมาร้องขอให้
โดนกันหมด
จ้า
เห็นใจแล้วก็ขอให้ปราณีพวกหนูด้วยเพราะพวกหนูทนกันมานานแล้ว
อ่า